สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมตี Autotech CarDesign นะครับ กับรถ Hyundai H1 นะครับ คันนี้ซ่อมระบบประตูเลื่อนไฟฟ้า ด้านซ้ายกันนะครับ อันนี้ทดสอบการทำงานนะครับ หลังจากเมื่อวานเปลี่ยนอุปกรณ์ต่างๆแล้วนะครับ อันนี้คือจังหวะเปิดนะครับ มาชมจังหวะปิดนะครับ ระบบกลไกต่างๆ นี่นะครับ เปลี่ยนชุดสลิงใหม่แล้วก็ระบบเซ็นเซอร์ใหม่นะครับ อันนี้คือจังหวะเปิดครับ เสร็จสิ้นใช้งานได้ปกติครับ และเรามีชุดอะไหล่เปลี่ยนซ่อม มาดูการทำงานของระบบประตูดูดด้วยนะครับ โอเคครับ